กระถินเทพาจะโตสู้ต้นไผ่ได้ไหม มาดูกันนะครับ สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้พาคนมาดูการปลูกต้นไผ่กับต้นกระถินเทพา ปลูกคู่กันนะครับ ห่างกัน สาม เมตร วันนี้พาทุกคนมาดูว่าถ้าเกิดเราปลูกกระถินเทพาอยู่ใกล้กับกอไผ่ กระถินเทพาจะโตหรือไม่ ซึ่งกอไผ่ครับเราจะปลูกก่อนนะครับ ปลูกก่อน หนึ่ง ปี แล้วปลูกกระถินเทพาตามหลังนะครับ ก็ปรากฏว่า กระถินเทพาก็โตดีนะครับ เห็นไหมครับนี่ต้นใหญ่มากเลยนะครับ โดยปกติแล้วนะครับ ต้นไผ่เนี่ยจะเป็นต้นไม้ที่รากเยอะ แล้วก็หากินไกล ถ้าเราไปปลูกต้นไม้ข้างกอไผ่เนี่ยต้นไม้จะไม่ค่อยโต แต่ปรากฏว่ากระถินเทพาเนี่ยเป็นต้นไม้ที่โตดีมากเห็นไหมครับ สามารถปลูกข้างกอไผ่ได้เลย ที่สำคัญก็คือกอไผ่เนี่ยจะอายุมากกว่า หนึ่ง ปีนะครับ กอไผ่อายุ สี่ ปี ส่วนกระถินเทพาอายุ สาม ปี แต่ปรากฏว่าต้นกระถินเทพานี้โตดีมากเลยนะครับเนี่ยโตแข่งกับกอไผ่แล้วก็สูงกว่ากอไผ่อีกนะครับ ความสูงนี้ กระถินเทพานี้จะสูงกว่ากอไผ่อีกนะครับ อันนี้ก็ต้นที่สองนะครับที่เราปลูกคู่กับกอไผ่นะครับนี่ ต้นกระถินเทพาเนี่ยก็ถือว่าต้นใหญ่ต้นตรงแล้วก็ต้นสวยดีมากเลย อายุ สาม ปีนะครับ เส้นผ่าศูนย์กลางก็อยู่ที่ประมาณ หก นิ้วนะครับปลูกห่างจากกอไผ่ สาม เมตร นี่ก็ถือว่าโตดีมากเลยนะครับสำหรับกระถินเทพา ดังนั้น กระถินเทพานะครับ สามารถปลูกคู่กับกอไผ่ได้เลยเห็นไหมครับ นี่ครับกอไผ่ก็งามกระถินเทพาก็งามนะครับ นี่ดังนั้น กระถินเทพาเนี่ยจึงเป็นต้นไม้ที่ถือว่าเป็นต้นไม้ที่โตไวครับทนแล้งและที่สำคัญก็คือหากินเก่งนะครับ หากินสู้กับต้นไผ่ได้สบายมากเลยนะครับนี่ปลูกห่างกัน สาม เมตร แต่ว่าต้นกระถินเทพาเนี่ยก็โตดีนะครับ แล้วก็ต้นสูงที่สำคัญก็คือ สูงมากกว่ากอไผ่อีกนะครับ วันนี้ก็เลยพาทุกคนมาดูต้นกระถินเทพานะครับ ถือว่าเป็นสุดยอดแห่งต้นไม้เลยนะครับ เป็นไม้ที่โตไวทนแล้งหากินเก่ง เพราะโดยปกติแล้วถ้าถ้าใครไปปลูกต้นไม้ข้างกอไผ่ต้นไม้จะไม่โตเลยนะครับ เพราะว่าต้นไผ่จะแย่งอาหารหมด แต่พอเอากระถินเทพามาปลูกนะครับ ปรากฏว่า กระถินเทพาเนี่ยสู้กอไผ่ได้สบายเลย ก็แสดงว่า กระถินเทพานี้ถือว่าเป็นสุดยอดไม้ที่โตไวสำหรับใครที่คิดจะปลูกสวนป่าแล้วอยากได้ไม้ที่โตไวก็อย่าลืมนึกถึงต้นกระถินเทพานะครับ ถือว่าเป็นต้นไม้ที่น่าปลูกอีกชนิดหนึ่งนะครับ สำหรับวันนี้ก็เลยพาทุกคนมาชมต้นกระถินเทพาสวยๆสามารถสู้กับกอไผ่ได้อย่างสบายมากเลยนะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้คงจะเป็นประโยชน์สำหรับคนรักสวนป่าสำหรับคนรักต้นไม้ ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตาม เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆทางช่องของเราสำหรับคลิปนี้ สวัสดีนะครับ